คุณผู้ชมคะมาตรวจสอบเรื่องราวที่ตื่นเต้นเกิดขึ้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะวันนี้มีผู้พิพากษาหญิงท่านหนึ่งปากล่องข้าวใส่รถของท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้วก็มีการกล่าวทอต่างๆด้วยนะคะงานนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายเลยทีเดียวไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะเนี่ยแหละค่ะหญิงสาวคนที่ว่าขับรถเก๋งโตโยต้าอัลติสสีบอลเงินนะคะเลขทะเบียนยอหญิงชอช้างเก้าหกเก้าหนึ่งกรุงเทพมหานครจอดเทียบเลยค่ะที่บริเวณด้านหน้าอาคารกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะลงมาจากรถเสร็จเธอก็ปากล่องข้าวไข่เจียวกับน้ำพริกใส่รถประจำตำแหน่งของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างเป็นรถเก๋งโตโยต้าแคมรี่หมายเลขทะเบียนดชดาสบฤษีเก้าเก้าห้าสี่กรุงเทพมหานครค่ะพร้อมทั้งลงมาด่าทอการทำงานของตำรวจด้วยนะคะจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประจำการอยู่ประมาณสิบนายเข้ามาช่วยกันระงับเหตุแล้วก็นำแผงเหล็กที่ปิดกั้นทางออกนะคะมากั้นไว้แต่ปรากฏว่าหญิงสาวท่านนี้ก็ยังกลับเดินเข้าไปที่รถนะคะแล้วก็ดูเหมือนจะขับรถพุ่งชนแผงกั้นเพื่อที่จะหลบหนีออกไปจากบชน.นั่นเองภายหลังตรวจสอบก็ทราบชื่อค่ะว่าคือนางสาวชิดชนกแผ่นสุวรรณอายุ สี่สิบสอง ปีแล้วนะคะเป็นผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์เคยขับรถมาด่าทอการทำงานของตำรวจเมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่เพิ่งจะผ่านมานี่เองแล้วก็ยังเคยขับรถไปขวางถนนพหลโยธินขาออกใกล้ๆกับตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่เนี่ยนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปีที่แล้วจนกระทั่งทำให้การจราจรนั้นติดขัดค่ะอย่างไรก็ตามพลตำรวจโทคำรณวิทย์ได้กล่าวถึงสาเหตุที่อาจจะทำให้นางสาวชิดชนกไม่พอใจตำรวจเนี่ยนะคะท่านบอกว่าคงเป็นเรื่องที่สั่งให้มีการผลักดันกลุ่มแนวร่วมคนไทยหัวใจรักชาติออกไปจากพื้นที่กระทรวงกลาโหมเมื่อวานนี้นั่นเองซึ่งนางสาวชิดชนกก็ร่วมเดินทางไปเคลื่อนไหวด้วยเบื้องต้นมอบหมายให้นายตำรวจที่ดูแลสถานที่เข้าไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะคะเนี่ยแหละค่ะก็ขับออกไปพร้อมๆกับแผงเหล็กกั้นของบชน.นั่นเองงานนี้นางสาวชิดชนกได้รับข้อหาบุกรุกสถานที่ราชการก่อความเดือดร้อนรำคาญและทำให้เสียทรัพย์ซึ่งก็จะได้ติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของหน้าร้อนแบบนี้อาหารก็เป็นพิษกันได้นะคะเป็นเรื่องของน้องๆนักเรียนประถมศึกษาถูกหามตัวด่วนส่งโรงพยาบาลจำนวนถึง หกสิบเก้า รายทีเดียวค่ะหลังจากที่รับประทานลาบหมูเป็นอาหารกลางวันที่โรงเรียนกันไปปรากฏว่าช่วงกลางดึกสำแดงเรทนะคะเช้ามาเจ็บหนักกันหลายรายทีเดียวค่ะ นักเรียนโรงเรียนประชานิเวศถนนเทศบาลรังรักเหนือซอย สิบ แขวงลาดยาวเขตจตุจักรนะคะ หกสิบเก้า ราย ถูกหามส่งโรงพยาบาลกลางห้องฉุกเฉินค่ะ หลังจากที่มีอาการอิดโรยแล้วก็ท้องเสียกัน สอบถามน้องผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เป็นนักเรียนชั้นป หก อยู่ในอาการอิดโรยทีเดียว น้องเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานที่โรงเรียนรับประทานอาหารกลางวันที่โรงเรียนจัดให้ค่ะ เมนูก็มีลาบหมูแกงจืดแล้วก็แตงโมนะคะตัวเองรู้สึกว่าลาบหมูมีรสชาติที่เปรี้ยวผิดปกติ แต่ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าคงใส่มะนาวเยอะไปนะคะ จนกระทั่งกลางดึกก็มีอาการมวนท้อง แล้วก็ถ่ายท้องจนกระทั่งอ่อนเพลีย พอมาถึงโรงเรียนตอนเช้าอาเจียนออกมาอย่างหนักค่ะ คุณครูก็เลยรีบพาน้องคนดังกล่าว แล้วก็เพื่อนๆส่งโรงพยาบาลนะคะทางด้านของอาจารย์ประจำโรงเรียนบอกว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง ก็ขอรถพยาบาลนำส่งที่โรงพยาบาลกลาง ส่วนสาเหตุต้องรอให้ศูนย์สาธารณสุขกทมมาตรวจสอบก่อนค่ะ ขณะที่นายแพทย์ประเสริฐโอภาสเมธีกุล หัวหน้าห้องฉุกเฉินระบุนะคะ จากการวินิจฉัยอาการของเด็กๆก็คือโรคอาหารเป็นพิษ นักเรียนที่เข้ารักษาตัวมีทั้งสิ้น หกสิบเก้า ราย มี สอง รายที่อาการอ่อนเพลียแล้วก็อาเจียนอย่างหนัก แพทย์ต้องขอให้พักค้างเพื่อดูอาการก่อนหนึ่งคืน ส่วนคนอื่นๆกลับบ้านได้ แพทย์จัดยาให้แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ การลักลอบขนสุนัขไปค้าในต่างประเทศทำให้คนรักสัตว์นั้นสะเทือนใจเป็นอย่างมาก ล่าสุดเกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงแสนรักอย่างแมวแล้วนะคะ หลายคนบอกว่าวัฒนธรรมในการบริโภคแมวนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ที่มาที่ไปอยู่ที่ประเทศไหน ไปติดตามในช่วงของทันประเด็นกับคุณชินดนัยมีชัยค่ะ
สวัสดีครับพบกันในช่วงทันประเด็นกับผมชินนัยมีชัยนะครับวันนี้คนที่รักสัตว์อย่างน้องแมวเนี่ยอาจจะมีอารมณ์กันสักหน่อยหลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้เห็นข่าวกันนะครับมีการจับกุมโดยตำรวจของสภ.บ้านแพงที่นครพนมจับกุมเป็นขบวนการลักลอบค้าแมวส่งไปยังประเทศเวียดนามเพื่อนำไปทำเป็นอาหารนะครับมีแมวทั้งสิ้นเนี่ยเก้าสิบตัวด้วยกันซึ่งถามข้อมูลไปยังของขบวนการที่ลักลอบเนี่ยก็บอกว่าถ้าในไทยนะครับมีการจำหน่ายกันตัวละประมาณ สองถึงสามร้อย บาทแต่ว่าถ้าหากข้ามไปถึงที่เวียดนามเมื่อไหร่ราคาจะขยับสูงขึ้นมาทันทีเป็นตัวละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจนถึง สองพัน บาทด้วย ทีนี้ครับก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีเรื่องของการจับกลุ่มขบวนการขโมยแมวของชาวบ้านที่เวียดนามเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวที่เมืองไทยนะครับซึ่งย้อนกลับไปในตำรวจภาคกลางของทางเวียดนามมีการจับกลุ่มหัวขโมยนะครับเป็นแก๊งแก๊งหนึ่งที่ออกนะครับไปขโมยแมวของชาวบ้านที่มีการปล่อยเอาไว้ในช่วงกลางคืนหรือว่าบางช่วงก็อาจจะมีการเลี้ยงไว้นอกบ้านคืนหนึ่งขโมยได้ประมาณนะครับ สี่ถึงหก ตัวทำแบบนี้มาสองปีแล้วด้วยกันนะครับขโมยแมวไปได้ถึง สี่พัน ตัวสารภาพว่าเอาไปขายครับกิโลกรัมละประมาณเกือบหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็เงินที่ได้ก็เอาไปเล่นเกมออนไลน์สุดท้ายโดนจับได้นั้นก็โทษสูงสุดที่นั่นก็คือจำคุกเจ็ดปีด้วยกันทีนี้มาดูกันหน่อยนะครับว่าวัฒนธรรมความเชื่อเรื่องของการบริโภคเนื้อแมวนะครับมีที่มาอย่างไรไปดูเรื่องของปี สองพันสิบเอ็ด กันก่อนปีนั้นนะครับถ้าเราพูดถึงปีนักษัตริย์นะครับถ้าเป็นไทยจีนเองเราจะเรียกกันว่าปีเถาะหรือว่าปีกระต่ายแต่ว่าที่เวียดนามนะครับที่นั่นเขาไม่ได้นับเป็นปีกระต่ายแต่ว่าเขาใช้แมวเข้ามาเป็นสัญลักษณ์ในการแทนกระต่ายซึ่งทำไมถึงใช้แมวเข้ามาแทนยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็เชื่อกันว่าอาจจะเป็นการแสดงออกเล็กๆของทางเวียดนามนะครับเพื่อต้องการแสดงถึงการได้ปลดปล่อยจากประเทศจีนซึ่งเคยถูกปกครองทางวัฒนธรรมรวมถึงทางประเทศมาอย่างยาวนานด้วยทีนี้ไปดูเรื่องของความเชื่อในการบริโภคเนื้อแมวกันว่าบริโภคเนื้อแมวไปแล้วได้อะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรื่องของการบริโภคเนื้อแมวนะครับความเชื่อของที่เวียดนามแบ่งออกเป็นอยู่ทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันอย่างข้อแรกนะครับที่ผมบอกไปปี สองพันสิบเอ็ด ที่นั่นนะครับเขาเรียกว่าเป็นปีแมวตามปฏิทินนักษัตรใช้แมวแทนกระต่ายไม่ได้เป็นปีเถาะส่วนข้อสองครับบอกว่าทานเนื้อแมวเนี่ยเพื่อให้เกิดความโชคดีปัดเป่าภัยร้ายต่างๆในปีแมวก็คือปี สองพันสิบเอ็ด ที่ผ่านมาปีนั้นนะครับแล้วก็ข้อสามก็คือกินเพื่อช่วยเพิ่มเรื่องของสมรรถภาพทางเพศแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือเพื่อช่วยให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะครับความเชื่อทั้งหมดนี้นะครับข้อมูลจากนายสัตวแพทย์ของไทยเราเองก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลมาจากท่านนายสัตวแพทย์อลงกรณ์มหานพนะครับก็บอกว่าจริงๆเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับเนื้อแมวก็เป็นแค่โปรตีนอย่างหนึ่งนะครับไม่ได้มีคุณอะไรที่ทำให้เรื่องของสมรรถภาพหรือว่าช่วยคลายความอบอุ่นได้ทีนี้การในการฆ่าแมวกรรมวิธีในการนำไปประกอบอาหารของที่เวียดนามอาจจะฟังดูโหดร้ายสักหน่อยนะครับที่นั่นเราไปดูกันที่จังหวัดท้ายบิ่งทางตอนเหนือของเวียดนามซึ่งเป็นพื้นที่ที่นิยมในการบริโภคแมวค่อนข้างมากเขาไม่ใช้วิธีในการเชือดหรือว่าการตีเหมือนกับสัตว์อื่นๆเพราะเชื่อกันว่าจะทำให้แมวเนี่ยเกิดอาการกลัวหรือว่าเกรงอย่างมากจนทำให้ถุงน้ำดีอาจจะแตกออกมาแล้วทำให้รสชาติของเนื้อแมวเนี่ยเปลี่ยนไปแต่เขาใช้วิธีในการจับแมวนะครับไปถ่วงน้ำจนขาดอากาศหายใจเพื่อเป็นการรักษารสชาติเอาไว้ส่วนเนื้อที่นิยมบริโภคกันก็เป็นบริเวณสะโพกแล้วก็ที่กระเพาะรวมถึงลำไส้เป็นส่วนที่อร่อยที่สุดของแมวนะครับถ้าหากดูแบบนี้แล้วหลายคนอาจจะรู้สึกว่าน่าสงสารแล้วก็ค่อนข้างจะทารุณมากในการบริโภคเนื้อแมวของที่นั่นแต่ว่าตามภัตตาคารในจังหวัดท่องเที่ยวใหญ่ๆของเวียดนามนะครับอย่างที่เมืองไฮฟองหรือว่าเมืองฮาลองเบย์ มีการขึ้นเรื่องของเมนูในการโฆษณากันอย่างเปิดเผยนะครับเรียกกันว่าเป็นแมวหม้อไฟก็มีเหมือนกันรวมถึงมีการจับแมวมาขังเอาไว้ในกรงนะครับให้นักท่องเที่ยวรวมถึงคนที่ไปทานอาหารได้ดูกันอีกด้วยซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคนนั้นก็สนใจก็ที่จะลิ้มลองในการชิมเนื้อรสชาติของแมวที่นั่นกันส่วนที่ไทยเราเองครับต้องกลับมาดูกันใหม่ว่าขบวนการที่จับได้เมื่อวานในการลักลอบค้าเนื้อแมวแบบนี้เนี่ยมีมานานแล้วหรือยังหรือว่าเพิ่งจะมาจับได้ต้องหาทางแก้ไขแล้วก็สืบไปยังต้นต่อเพื่อแก้ปัญหาทั้งการลักลอบค้าสุนัขรวมถึงค้าแมวด้วยซึ่งสุดท้ายครับวัฒนธรรมในการบริโภคนั้นไม่มีเรื่องที่ถูกหรือว่าที่ผิดแต่ว่าขึ้นอยู่กับมุมมองของคุณผู้ชมเองนะครับว่าอะไรควรทานหรือไม่ควรทานวันนี้หมดเวลาสวัสดีครับ
ขอบพระคุณคุณชินดนัยมากนะคะ เรื่องของแมวนั้นมีวัฒนธรรมความคิดที่แตกต่างกันหลากหลายค่ะ อย่างในอียิปต์นั้นได้รับการนับถือดุจดั่งเทพเจ้าเลยนะคะ ใครทำร้ายแมวเท่ากับได้รับคำสาปแช่งไปด้วย ขณะที่ในญี่ปุ่นเรียกแมวว่าเนโกะ แล้วก็ให้ความนับถือบอกว่าเป็นสัตว์ที่นำโชคดีมาสู่คนที่เลี้ยงดูหรือว่าเอาแมวมาเป็นสัญลักษณ์ ดังนั้นเราก็จะเห็นแมวกวักในประเทศญี่ปุ่นกันเยอะแยะนะคะทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาเรื่องของแมว ดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วย ถ้าจะรับประทานสัตว์ประเภทนี้นะคะ